ในข้างมีแต่ไอ้เควินมันตีได้แม่งตบด้านเนี้ยตบด้านข้าง
ทำได้ไงวะ
มันตบมันบิดลง
เออ เก่งมากนะเควินอ่ะ
มันมีมันมีกระดูกว่ามันเข้ามาเลยตบแล้วมันบิดอย่างเงี้ยเห็นแล้วมัน slow ก็บิดตบตบไปด้านข้างก็บิด
เควินนี่ติดอย่างเดียวนะ ติดกวนตีนนี่
แล้วชนะเท่าไหร่เนี่ยนี่
ยี่สิบเอ็ดสิบแปด
เออก็โอเคอยู่นะ
นี่มันไม้ขาดอยู่ดี
เควินมันเล่นดีนะ แต่ว่าเหมือนมันหมดหมดช่วง peak ไปไปหน่อย
พี่ว่ามัน
คู่กีกีเด้มันก็เหนื่อยไป
เออ พี่กำลังจะพูดว่าพี่ว่ามันหา มันต้องหามือหลังดีๆมาตี
กีเด้มันเจ็บแล้วก็เจ็บยาวแล้วพอนี้หลุดเลย
พี่เสียดายนะถ้ามันหามือหลังได้แบบดีๆนะน่าสนใจ
ลองให้มันเป็นคู่ประวินจอร์แดนเลยอินโดเหมือนกัน ผมว่าไม่ชนะหรอกตีกันตายทะเลาะกันตาย จอร์แดนก็อารมณ์ร้อนไป
สมมุตินะ สมมุติถ้ามันเข้ากันได้นะมันจะเป็นคู่ที่โหดมากเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยใครจะสู้
ไอ้เหี้ยจอแดนนี่สมัยพีคนี่แบบ
แล้วเขาได้หมดเลยนะ backhand forehand จอร์แดน
พลังพลังข้อมือมันนี่โคตรบ้านะ
ผมไปดูย้อนหลังอะที่มันเจอกับบาสพ่อแม่งตกใส่มาพ่อสี่ไม้อะพ่อแตกไปคลิปแบบ